ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็จะมาสะท้อนผลการเรียนเมื่อสักครู่นะคะ ก็ได้ทดลองการสอนออนไลน์ ก็เป็นการสอนแบบการถ่ายทอดสดนะคะ ก็จะมาทดสอบดูว่าการสอนแบบถ่ายทอดสด กับการสอนแบบที่เราอัดวิดีโอไว้เนี่ยอันไหนมี feedback ที่ดีกลับมาก็เป็นการทดลองกับนักเรียนชั้นป .6 ของนักเรียนโรงเรียนชุมชนแก้งคำวิทยานะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะไปเรียนในระดับม .1 นะคะในปีการศึกษาหน้า แต่ว่าก็จะเป็นการสอนเนื้อหาในระดับชั้นม .1 ให้กับลูกๆนักเรียนนั่นเองนะคะ พอเราเริ่มสอนปุ๊บก็เด็กๆก็มี feedback กลับมาค่อนข้างที่จะหลายอย่างนะคะเขาบอกว่าวิคุณครูสอนเร็วไปคุณครูพูดเร็วไปอะไรเงี้ยก็เลยคุณครูก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยนะคะ ก็พูดคุยกันแล้วก็เด็กๆก็สามารถที่จะจับประเด็นในช่วงระยะเวลาที่เราเรียนกันครึ่งชั่วโมงในการบรรยาย แล้วเด็กๆสามารถที่จะจับประเด็นแล้วก็สามารถที่จะตอบคำถามที่เราถามผ่านการถ่ายทอดสดออกไป ก็ถือว่าเป็น feedback กลับมาที่ค่อนข้างดี เราก็เลยมองว่าเราจะทำการทดสอบไม่ว่าจะเป็นการทดสอบโดยการไลฟ์หรือการทดสอบด้วยการอัดวิดีโอนะคะ เราก็จะทดสอบไปเรื่อยๆให้เราเตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ แต่ว่าเนื้อหาที่เราจะสอนก็คือหนึ่งละเราจะต้องทำการบ้านต้องทำการบ้านก่อนทุกครั้งเลยนะคะทำการบ้านแล้วก็เราจะต้องมีข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะกระชับ แล้วก็สามารถจะอธิบายในลักษณะที่เหมือนกับว่าเราพูดอยู่คนเดียว แต่ว่าเราไม่สามารถสื่อสารกับเด็ก ๆ ได้ในลักษณะที่แบบได้ยินเสียงซึ่งกันและกันได้นั่นเองนะคะ การสอนมันก็จะให้อรรถรสที่แปลกออกไปนิดนึงนั่นเองนะคะ แต่ว่าต่อไปเราก็จะลองทดสอบการสอนด้วยการอัดวิดีโอดูนะคะ แล้วเราก็จะมาฟังกันว่า feedback กลับมาว่าจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะคะสำหรับการเลือกทำการสอนออนไลน์ เราเลือกไปที่การสร้าง unit ใน Facebook นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นท่านอาจารย์ฉางแนะนำมาอีกนั่นแหละค่ะ เราก็เลยได้มาทำการทดลองทำแล้วก็เริ่มทดลองปล่อยออกมาเป็นคลิปบ้าง ปล่อยออกมาเป็นการถ่ายทอดสดอย่างวันนี้บ้างนะคะ ก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์ให้กับเพื่อนครูได้ฟังกันว่ามันก็สามารถที่จะทำได้แต่ว่าประสบความสำเร็จได้เท่าไหร่นั้น ยังไม่สามารถตอบได้นะคะเดี๋ยวเรามาคอยดูกันเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะจะมาเล่าให้ฟังอีกก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์สำหรับการสอนออนไลน์ครั้งแรกให้ฟังว่ามี feedback อะไรมาบ้างก็นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ